จะจบไหมเนี่ย
โจไบเดน
ค่ะ
สั่งเคลื่อนกำลัง
ใช่แล้ว สั่งเคลื่อนกำลังเรือบรรทุกเครื่องบิน
สั่งเคลื่อนกำลัง
ยู เอส เอฟ นะคะ
เรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส
เจรัต
Gerald R. Ford
ค่ะ
สั่งเคลื่อนกำลังเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธสั่งเคลื่อนกำลังเรือพิฆาตติดขีปนาวุธและสั่งเคลื่อนกำลังฝูงบินขับไล่ทั้งทางเรือแล้วก็ทางอากาศเคลื่อนเข้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ค่ะ เคลื่อนมาแล้วค่ะ แล้วบอกอีก สองสาม วันข้างหน้านะคะ จะส่งความช่วยเหลือทางการทหารมาเพิ่มเติมด้วย
ด้วยความเคารพนะถ้ากองเรือกองเรือรบของสหรัฐไปประจำการอยู่ในเมดิเตอร์เรเนียนรัศมีทำการของเรือรบสหรัฐในเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยมันได้รอบทิศ
อืม โอ้แน่นอน
อียิปต์ยุ่งก็ซัดอียิปต์เลบานอนเอากันไม่อยู่ก็ต้องใส่เลบานอน
ใส่ได้หมดค่ะ ขีดความสามารถสูง
และเผลอๆทางฝั่งซีเรียถ้ามีปัญหาคือตามมาตีโอบด้วยตามมาตีโอบด้วยขีปขีปนาวุธวิถีไกลของเรือรบสหรัฐมันข้ามอิสราเอลไปถึงซีเรียนะ
ข้ามไปได้นะ อืม ข้ามได้ ข้ามได้ ใช่ค่ะ แล้วจะมีกองกำลังทหารมาเสริมอีกนะคะ สามสิบ วันข้างหน้าทางสหรัฐ
เราเสมอนอกเราคงไม่พูดว่าใครถูกใครผิดใครถูกใครผิดไปวัดกันตรงที่ใครเริ่มยิงนัดแรกไม่ได้
ประกาศ ค่ะ
เรื่องนี้มันมีความซับซ้อน
มันมีสตอรี่มาก่อนหน้า
มันมีความเป็นมาสลับซับซ้อนมันมีสตอรี่อย่างที่คุณแมวสาวว่าดังนั้นใครลั่นกระสุนก่อนไม่ไม่ได้แปลว่าเป็นฝ่ายผิดเสมอไปแต่ใครถูกใครผิดเราไม่รู้หรอก
อืม ค่ะ แต่จะเจรจาคุยหาทางออกยังไงอ่ะอืม
เราเสมอนอกเราเสมอนอก